ของเองมีหาลูกพี่ฮะ
หกอะ
หนึ่งสอง สาม สี่
วันนี้ติดแต่ปลานี่จ้ะพี่น้อง
ผมปวดไปไปสองลูกละ
ปลากระดีน้อยติดแต่ปลาสร้อย
สองหรือสามก็น่ะ
นี่ของเจ้าอื่นเนาะ
สองสี่
อือหือ
หก แปดสิบสอง
เป็นไร
แปดยี่สิบ ยี่สิบสอง ลูกเดียวลูกเดียววะ ไป
จะย้ายไปทางไหนแล้วกล้วย
เนี่ยขยับขึ้นไปเลย
โอ้ยไม่ติดว่ะ
ปลาสร้อยนั่นเลยเนี่ย
เออ ปลานี้เองอร่อยอ่ะ
ขยงไม่เร็วเลยอะ
ปลานี้เองอร่อย แม่งขึ้นเรือมาไปกำเรือ ไอ้ไอ้ไอ้มดอะไรอ่ะ
หน่อย
โอ้โหดูที่กล้วย อือหือ อ้าวไม่ไปแล้วเหรอของตาแอ๊กอ่ะ
ลูกเดียวหายลูกเดียว โอ้ยเอ็กเดี๋ยวยะ ฮะ ป่วยขนาดมึงว่าแต่งมันแต่งเมาเลยนะ โอ้โห ไป อ๋อเม็ดตะกือ
เตรียมย้ายกันจ้าย้ายหนีน้ำจ้าพี่น้อง นี่แหละวิถีของ น้ำหลาก ได้หนึ่งกระมัง ปลาสร้อยล้วนๆโอ้โห ปลาสร้อยล้วนๆเกือบเต็มกระมัง
เฮ้ยของของก็เอาเรื่องหมดเฮ้ย
ปลานี้เขาซื้อกี่บาทแล้วเนี่ย เอาไปขายใช่ไหม
ปลาขมอะ
เออ ปลาขมช่วงนี้ก็จะไม่ได้อยู่แล้วสิบบาทอะ เนาะ แต่ป้าอ้อยไม่ได้ขายวะ มีแต่ออเดอร์วะเออยังพอได้กระแหยงอะ โอ้ยมดตะนอยกัดพี่น้องดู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 มือ โอ้เจ็บปวดทรมานสอง สองตัวขึ้นเรือมาไปกำเรือ มาถ่ายคลิปนะเดี๋ยวลง เฟซบุ๊กอะ
หลับแล้วมัน ลมของ เหนียวมาไป
กี่ลูกกับรอบพวกมึงอะ เกือบยี่สิบ เอาของพ่อมึงมีเยอะแยะไม่ใช่เหรอรอบอะ
อืมฝั่งคลองติดดีเพื่อเขียนเฮ้ย
ปลากระแยงกระกระดีเนาะ
อืม
น้ำมันไม่ไหลอะ เอาลงต่อ
ย้ายจ้าย้ายจ้า
<laughs> ยายจ้า ยายจ้ายายยายหนีน้ำจ้า น้ำท่วมท่วมรอบจ้า ไม่ไหวแล้วจ้า
รอบรอบไม่พอรอบหายด้วยจ้าลูกหนึ่งจ้า
ของตาแอ๊กหายไหม
ลูกก็สองลูกไม่ลงไงก็
หายไปไหนไปลงในคลองนี่แหละ โอ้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  โอ้โอ้มดตะนอย จะโอ้ยพวกนี้มันไม่เท มามาดูของเรา มาดูของเรา เงวโอ้โห หายไปกี่อันล่ะ น้ำมาเร็วจ้ะ น้ำมาเร็วมาแรง แล้วเครื่องนี้ก็ไม่เก็บเนาะของใครวะเนี่ย โอ้ถ้าเป็นอีสานหายเด้อพี่น้องตัวเนี้ยดูดู อ่ะ นี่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 วิธีการเทเอาปลา <laughs> อ้าวมีปลาไหลน้อยๆสองตัว มาให้หนักเรือเขาไปงั้นแหละพี่น้อง <laughs> มาถ่ายทำให้ดูว่าเขาทำ กันยังไง ในการหาปลาหน้าน้ำหลาก มันอะตอนนี้น้ำท่วมรอบเนาะอย่างนี้เห็นไหม พอน้ำท่วมแล้วก็จะย้ายหนีน้ำขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตอนนี้รอบหายไปจ้ะ รอบหายไปตัวหรือสองตัวนี่แหละจ้ะ โอ้กะมาสองกะละมังสามกะมังเลยก็เอ้ย อ๋อ โอ้โหมดตะหน่อย ดูที่มันล่อมือกู <coughs> เอาปลานี้เหรอเจอ ปลา อะไรนะ เดี๋ยวกลับบ้านไปหลานเล่นตายเลย
โดนพวกบอกแตกคืนห้าทุ่มอ่ะ
เมื่อคืนเนี่ย
เออ
เราโดนนายนายเจ้าเนี่ย
เออพอโอรานบอก
เรียบ
ห้าทุ่มจ้า
เรียบร้อย เวลาไอ้เจ้าเนี่ย
พอโอรานบอกเมื่อคืนห้าทุ่มจ้าแตกให้ว่าตอนห้าทุ่มจ้าออนอะ
ไปไปอ่านอ่านอ่านมันน้ำเหนือเอ๋เอาคน ไปไม่คือ
โอ้ปันพ่อ
สม สมใจจอนนี่เลยจอนนี่จะดักรอบแล้วข้าวมันก็พอข้าวมันยี่สิบกว่าไร่
อีสานมันก็จะได้ไปไหมน้ำท่วมไปหมดแล้วอ่ะ
ออกรวงเลย
อีสานนะ
เออ
ก็เรียบร้อยที่ครับ
ถ้าโคราชท่วมไม่เหลือแล้วจ้า
เรียบร้อยครับไม่ต้องเกี่ยวครับนาปีครับ
เออ
โป่งลาง
โคราชนี่เป็นทะเลแล้ว
งั้นเขื่อนแตกแน่พ่อ
ไม่แตกมันล้นเขื่อน เขื่อนอะไรจะไปแตกวะ
อ่างอ่าง
อ่างอะไรก็ไม่แตก
เฮ้ยก็ดีที่ดีวะเฮ้ย
แตก
แตกเหรอแตกยังไงเอาข่าวว่าไงแตกอะ
ไอ้นู่นนะออก ข้างประตูอะ ข้างประตูไปเปิดอะ
มันชำรุดนะมั้งเหมือนของเออ
เหมือนดินนะดินมันพังอะ
เหมือนของไอ้สกลปีนั้นแหละ มั้ง
เป็นอ่างเก็บน้ำ
เป็นอ่างน้อยๆละมั้ง
เนี่ยยกเสียลูกอะ ลูกเดียว ใช่นะ
ไปไปขนย้ายขนย้าย
กี่ลูกไอ้แอกเสีย ลูกนึง คนละลูกอยู่เปียวแต่ของแอกมาล้อเอากว่าล้อ
เอามาลงไปค้ำหามึงอะ
โอ้โห
<laughs> ลองกว่าประทาพ่อ อ้าวคลิปนี้แปดนาที